Happy New Year นะคะ ก็นะคะวันนี้ Mentology ก็มาอวยพรให้ทุกคนมีความสุขนะคะในเรื่องราวของการดำเนินชีวิตและนำของขวัญนะคะชิ้นชนิดที่ว่านะคะพวกเราตามหาข้อมูลนะคะเกี่ยวกับในเรื่องจิตใต้สำนึกนี่แหละนะคะนับได้ว่าถ้ารู้นะคะเรื่องของคีย์ลับและความเข้าใจกระจ่างในจิตใต้สำนึกให้ถ่องแท้แล้วก็ในปี 66 เป็นต้นไปเราทุกคนจะได้ใช้เครื่องมือนะคะที่มีประสิทธิภาพในชีวิตของเราซึ่งมาพร้อมกับชีวิตเราและมาเพื่อเราโดยเฉพาะให้เติบโตในเรื่องราวชีวิตก้าวหน้าไประดับกายใจจิตอย่างถ้วนทั่วครบสมบูรณ์นะคะถ้ารู้เรื่องความจริงเรื่องนี้จะทำให้ทุกคนกระจ่างชัดนะคะในเรื่องราวของการที่จะสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของตัวเองได้โดยที่ไม่ลังเลสงสัยอ่ะเรามาฟังกันนะคะวันนี้มันโทจี้นำในเรื่องราวนะคะคีย์ลับนะคะที่หลายๆคนสงสัยเกี่ยวกับจิตใต้สำนึกนะคะในเรื่องราวคำสั่งที่เราจะสั่งกับจิตใต้สำนึกเราสั่งด้วยจิตสำนึกของเราจิตสำนึกคือจิตที่เรานะคะมีสติในการป้อนคำสั่งเพื่อที่จะได้สิ่งที่เราต้องการแต่ถ้าเมื่อไหร่จิตใต้สำนึกนะคะ รับคำสั่งแล้วไปดึงเหตุการณ์สถานการณ์ที่เราไม่สมปรารถนามาที่มันเรียกว่ายุ่งเหยิงและสับสนวุ่นวายก็เป็นเพราะเราไม่ตั้งสติให้จิตสำนึกเราสั่งเข้าใจไหมคะเรามาฟังคำนิยามดูนะคะบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยนะคะใครได้เข้ามารับของขวัญชิ้นนี้นะคะและทำความเข้าใจในเรื่องความเป็นธรรมชาติของนะคะมิติชีวิตของเราที่นะคะ เหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นของขวัญนะคะที่คู่กับเราตั้งแต่เราเกิดนะคะนั่นก็คือเรามีทั้งจิตสำนึกจิตใต้สำนึกจิตไร้สำนึกจิตเหนือสำนึกทั้งหมด4จิตนะคะ เดี๋ยวค่อยอธิบายก่อนเนาะคำว่านะคะจิตไร้สำนึกก่อนเริ่มจากจิตไร้สำนึกคือร่างกายของเรานะคะร่างกายของเราเป็นนะคะจิตไร้สำนึกที่นะคะจะแสดงผลจากนะคะคำสั่งจากจิตสำนึกที่สั่งให้จิตใต้สำนึกจัดการให้นะคะร่างกายออกมาตามความนะคะปรารถนาและต้องการนั้นๆของเราดังนั้นในลักษณะของรูปร่างลักษณะของเราหรือเรื่องสุขภาพของเรามันก็มาจากนะคะผลลัพธ์จากเราสั่งด้วยตัวเราเองทั้งหมดนะคะเชื่อหรือไม่เชื่อฟังไว้ก่อนนะคะแล้วค่อยๆวิเคราะห์นะคะส่วนนะคะนี่คือในส่วนของร่างกายคือเป็นเรื่องผลของเป็นผลของการที่จิตสำนึกและจิตใต้สำนึกนะคะและจิตเหนือสำนึกรวมตัวกันนะคะสร้างในเรื่องราวรูปร่างลักษณะนะคะในทั้งหมดเนี่ยออกมาเป็น ก็เรียกว่าโลกภายในสะท้อนโลกภายนอกที่เราเคยได้ยินกันนะคะสะท้อนเป็นแบบนี้สะท้อนจากความรู้สึกนึกคิด ของเราเองโดยตั้งใจไม่ตั้งใจถ้าเราจะตั้งใจนะคะลักษณะรูปร่างหน้าตาของเรามันก็จะมาในทางที่นะคะเราต้องการและเราสั่งไว้หรือนะคะมันก็จะมีความสวยสดงดงามหรือบุคลิกภาพดีๆนะอันนั้นคือความจงใจในการสร้างชีวิตนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราเห็นนะคะตัวเราในกระจกแล้วเราไม่พึงพอใจและมัน ไม่ถูกใจมันก็เป็นการสะท้อนจากโลกภายในเราที่เราเนี่ยนะคะ ไม่ได้สั่งว่าเราต้องการให้ตัวเรานะคะจะต้องมีหน้าตาแบบไหนเป็นสิ่งที่เราต้องการอันนี้คือสิ่งที่เป็นสะท้อนนะคะคือโลกภายนอกเนี่ยมันเป็นตัวสะท้อนโลกภายในของเราดังนั้นนะคะอยากต้องการให้ร่างกายสุขภาพเราแข็งแรงขนาดไหนนั่นแหละเราจะต้องสั่งด้วยนะคะความรู้สึกและความคิดของเราที่นะคะทำงานโดยจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกโอเคไหมอ่ะทีนี้นะคะมาจิตสำนึกก็คือตัวสติสัมปชัญญะที่เราพูดคุยกันณขณะนี้เป็นการพูดคุยผ่านในเรื่องราวของการใช้จิตสำนึกนะคะคือพวกเราก็มาฟังกับ Mentology ด้วยการใช้จิตสำนึกอยากรู้ว่าผู้หญิงคนนี้พูดอะไรเข้าใจไหมคะแล้วก็นะคะก็ใช้ในเรื่องเราเวลาจะมากน้อยแล้วแต่ความสนใจของคุณที่จะฟัง Mentology ถ้าคุณสนใจมากๆที่อยากรู้ว่า ในเรื่องชีวิตของคุณมีจิตอะไรบ้างคุณก็จะฟังจนจบนะคะเสร็จเรียบร้อยถ้าคุณฟังเรียบร้อยด้วยสติของจิตสำนึกเนี่ยคุณมองดูว่าเฮ้ยนะคะนี่คือข้อมูลที่สุดยอดเลยที่คุณอยากจะแบ่งปันนะคะให้คนที่คุณรู้จักหรือคนที่ตามหาความจริงแก่นแท้แห่งชีวิตคุณก็จะกดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้คนอื่นได้ฟังด้วยอันนี้คือเรียกว่าการทำงานของจิตสำนึกนะคะที่อยากจะทำสิ่งไหนต่อหน้ามีความรู้สึกสิ่งใดต่อหน้านะคะอันนี้คือเรียกว่าปฏิกิริยาเอฟเฟกต์ทันทีเป็นการทำงานของจิตสำนึก ส่วนจิตใต้สำนึกเป็นคำนิยามที่ยาวมากๆซึ่ง Mentology นะคะพิมพ์ให้พวกเราเรียบร้อยแล้วนะพิมพ์ให้พวกเราเรียบร้อยแล้วนะคะว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยนะคะเป็นนะคะจิตใต้สำนึกเนี่ยจะเป็นนะคะจิตที่มีพลังมหาศาลและที่เราเรียกว่ายักษ์นะคะจินนี่ก็คือเป็นยักษ์ใหญ่ที่มีพละกำลังสุดประมาณนะคะมีหน้าที่ฟังคำสั่งอย่างเดียวคือจิตใต้สำนึกเนี่ยมีหน้าที่ฟังคำสั่งจากจิตสำนึกอย่างเดียวนะคะและกล่าวกันว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยจะเปรียบเหมือนเด็ก3ขวบค่ะนะคะหลายๆคนนะคะหลายๆครูรูนะคะหลายๆฤาษีนะคะและใครหลายๆคนที่ ศึกษาเรื่องนะคะจิตวิญญาณเนี่ยก็จะพูดคำเดียวกันก็คือว่านะคะจิตใต้สำนึกเนี่ยนะคะเปรียบเหมือนเด็ก3ขวบนะคะแต่มีศักยภาพและพลังอำนาจมากๆนะคะเฉกเช่นของพระเจ้าเป็นก็เรียกว่าเป็นพลังเฉกเช่นพลังเดียวกับพระเจ้านะคะเป็นนายใหญ่ที่สุดในจักรวาลคุณนึกถึงเด็ก3ขวบนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกคุณหลานคุณหรือตัวคุณเองย้อนวัย3ขวบนะคะอะไรก็ตามที่เด็ก3ขวบอยากได้จะต้องได้นะคะไม่ได้นะคะร้องไห้ไม่เลิก <laughs> นึกออกไหมไม่ได้ร้องไห้ไม่เลิกชักดิ้นชักงอแงงแงงแงงแงนะคะกลางถนนก็ทำนะคะอันนี้คือเด็ก3ขวบก็คือมีความรู้สึกที่ถ้าต้องการอะไรสิ่งนั้นจะต้องเข้ามาถึงมือไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะไม่เกี่ยงเรื่องราคาด้วยในเด็ก3ขวบไม่สนใจด้วยว่าอันตรายหรือไม่อันตรายคือมีความกล้าหาญมากนี่คือนะคะเขาเปรียบเทียบในเรื่องราวจิตใต้สำนึกของเราทุกคนเหมือนเด็ก3ขวบนะคะดังนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจนะคะว่าเราจึงจะต้องป้อนคำสั่งนะคะที่ง่ายๆให้กับจิตใต้สำนึกเพื่อที่จะไปดึงไปดูดในเรื่องราวสิ่งที่เราปรารถนาและต้องการมาให้เราและปี 66 นี้เราจะได้มีเวิร์กช็อปนะคะในเรื่องราวของการใช้นะคะจิตทั้งหมดของเราให้มีประสิทธิภาพในการที่สร้างชีวิตอย่างนะคะง่ายดายมากขึ้นเนาะเอามาฟังในเรื่องจิตใต้สำนึกนะคะในเรื่องราวของคำนิยามอีก จิตใต้สำนึกเนี่ยเขาจะเชื่อทุกๆอย่างที่ตัวเราเนี่ยบอกนะคะและจิตใต้สำนึกเนี่ยจะไม่สงสัยนะคะแล้วก็จะไม่ตั้งคำถามและไม่กลัวว่าจะทำไม่ได้นะคะอันนี้คือประเด็นสำคัญคือไม่สงสัยและไม่ถามว่าทำไมสั่งแบบนี้ทำไมสั่งแบบนี้ดังนั้นถ้าคุณไม่ควบคุมสตินะคะความคิดของคุณกับอารมณ์ของคุณมันเป็นการส่งคำสั่งไปจิตใต้สำนึกอัตโนมัตินะคะนี่คือสิ่งที่หลายๆคนไม่รู้ว่าความคิดและความรู้สึกคือนะคะเครื่องมือในการที่สร้างความทุกข์และความสุขให้เราหลายๆคนไม่ได้ลุกขึ้นมาเป็นนายเหนือความคิดและเป็นนายเหนืออารมณ์นะคะโดยไม่รู้ว่ามันจะมีนะคะตัวการใหญ่ที่เรียกว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยนะคะรับเอาไปนะคะปฏิบัติโดยที่นะคะไม่ได้ฟังคำเขาเรียกว่าไม่ได้มานั่งถามว่าเอ๊ะคำสั่งนี้ จะดีหรือไม่รู้อย่างเดียวคิดอะไรนะคะเจ้าของชีวิตนะคะคิดอะไรตรงนั้นนานๆแสดงว่าสนใจถ้ามีความรู้สึกนะคะแบบนั้นนานๆแสดงว่าอยากได้จิตใต้สำนึกขนมาให้คุณนะคะพอดีพอดีนะคะพอดีพอดีก็คือว่าบังเอิญจะว่าบังเอิญไม่ได้ส่วนใหญ่แล้วเราจะมีความวนเวียนอยู่กับความทุกข์ความกังวลมีในเรื่องราวนะคะทุกข์จากอดีตกังวลในอนาคตและเราเนี่ยชอบใช้สมองนะคะความคิดวนอยู่อย่างเงี้ยนะคะวนลูปอย่างเงี้ยและจิต จิตใต้สำนึกนึกว่าอ๋อชอบเล่นนะคะของเดิมๆหมายความว่าวนเวียนแต่เรื่องของเก่าๆใช่ไหมดึงในเรื่องราวเหตุการณ์ในอดีตที่ใกล้เคียงกับอดีตมาให้เราอีกอันนี้เป็นต้นนะคะดังนั้นเราจะต้องเข้าใจว่าจิตใต้สำนึกน่ะเขาไม่ถามว่านายจะต้องการจริงหรือไม่ เขารู้อย่างเดียวว่านายชอบนะคะคิดเรื่องนี้นานๆนายมีความรู้สึกนี้นานๆดึงเรื่องนั้นมาให้อีกดังนั้นเราจึงต้องมีสตินะคะเพื่อที่จะคัดเลือกในสิ่งที่เราต้องการและให้จิตใต้สำนึกไปดึงในสิ่งที่เราปรารถนาและต้องการมาโอเคไหมอ่ะหน้าที่ของจิตใต้สำนึกนะคะ จะเป็นการนะคะเขาเรียกว่าปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเดียวและจิตใต้สำนึกน่ะนะคะอย่าคิดว่าไม่มีตัวตนนะคะคือนะคะเขาใช้คำว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยมีตัวตนอยู่แท้จริงนะคะและฉลาดมากจิตใต้สำนึกฉลาดมากนะคะและฟังคำสั่งเราตลอดเวลามันฟังคำสั่งเราผ่านความคิดและความรู้สึกอย่างที่เป็นจิตที่พูดเมื่อสักครู่นะคะและคนที่มีชีวิตที่ยุ่งเหยิงนะคะเพราะการสื่อสารกับจิตใต้สำนึกเนี่ยไม่ชัดเจนนะคะและคำสั่ง และก็ส่งคำสั่งไปจิตใต้สำนึกนะคะอย่างสับสนนี่คือ เรื่องคำนิยามของคำว่าจิตใต้สำนึกที่มันทอจีจี้เอาของขวัญมาให้กับเพจนะคะเปลี่ยนพลังสู่ความรวยในวันที่1มกราคมเพราะว่าปีหน้าเนี่ยเป็นปีเอาจริงนะคะเอาจริงก็คือว่าจริงจังในเรื่องราวของการที่จะใช้พละกำลังทั้งหมดทั้งมวลให้นะคะทุกๆคนเนี่ยได้ใช้นะคะศักยภาพของแต่ละคนเนี่ยออกมาเต็มที่โดยไร้ต้นทุนนะคะขอเพียงแค่มุ่งมั่นรู้จักนะคะตัวตนที่แท้จริงของความเป็นธรรมชาติชีวิตเราเท่านั้นเองนะคะแล้ววันนี้เป็นทอยจี้นำในเรื่องราวของการพิมพ์นะคะคำนิยามของ จิตใต้สำนึกให้เราหายสงสัย ถ้าไม่เข้าใจทบทวนในการอ่านนะคะเพราะนี่เป็นบทความนะคะที่เมนทอจีจี้บอกว่ามาให้เป็นของขวัญกับพวกเราเพื่อที่จะทำความเข้าใจนะคะกับธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ในตัวเรานะคะเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราจะเสกเราจะสร้างเราจะสั่งนะคะสิ่งที่เราต้องการได้มันจะต้องผ่านกระบวนการอย่างที่ว่าทั้งหมดนะคะส่วนนะคะจิตใต้สำนึกเราก็รู้จักอย่างละเอียดละจิตสำนึกเราก็รู้ละเป็นจิตที่เราสั่งนะคะให้จิตใต้สำนึกทำตามจิตเหนือสำนึกค่ะจิตเหนือสำนึกนะคะวันนี้ใครสวดมนต์ข้ามปีบ้างนะคะอนุโมทนาทุกๆนะคะดวงจิตวิญญาณและทุกๆคนที่สวดมนต์ข้ามปีด้วยขอร่วมอนุโมทนาบุญในบุญกุศลอันดีงามสำหรับการสวดมนต์ข้ามปีกับทุกคนทุกท่านด้วย ครั้งนี้ด้วยเถิดอนุโมทนานะคะเมนทอจีก็สวดนะคะสั้นๆนะคะสวดอิติปิโสน่าจะประมาณ9จบ จากเที่ยงคืนกว่าแล้วก็ทะลุมาถึงเที่ยงเขาเรียกว่าก่อนจะถึงเที่ยงคืนก็ทะลุมานะคะเที่ยงคืนกว่าๆดังนั้นเนี่ยวันนี้มันโทจิเลยมาหาพวกเราช้านะคะเพราะเราก็รู้แล้วว่า มีภารกิจทั้งปาร์ตี้ด้วยนะคะแล้วก็เข้ามาก็มีสวดมนต์ข้ามปีด้วยและนะคะนำในเรื่องราวของขวัญมาให้เราเป็นของขวัญที่บอกเลยว่าไม่รู้เรื่องจิตใต้สำนึกคุณจะคุยกับตัวเองไม่รู้เรื่องนะคะไม่ต้องคุยกับคนอื่นนะคะคุณจะคุยกับตัวเองไม่รู้เรื่อง คุณจะสื่อสาร กับตัวเองไม่เข้าใจถ้าคุณใช้ชุดคำสั่งสื่อสารข้อมูลกับตัวคุณเองแบบยุ่งเหยิงชีวิตนะคะก็จะยุ่งเหยิงไปตามการสั่งของคุณที่ไม่ชัดเจนและไม่เคลียร์เพราะวันนี้คุณรู้แล้วว่าคุณมีนะคะจิตใต้สำนึกในตัวทุกๆคนคุณจะรู้คุณไม่รู้จิตใต้สำนึกไม่แคร์ไม่สนเพราะเขาทำหน้าที่ทำตามสั่งของคุณจากความคิดของคุณและความรู้สึกของคุณคุณจะไม่แคร์ว่าความคิดของคุณหรือนะคะความรู้สึกของคุณจะเป็นยังไงฉันอยากจะใช้ชีวิตของฉันแบบไหน ก็แล้วแต่คุณแต่จิตใต้สำนึกก็นะคะรับทุกคำสั่งในความคิดและความรู้สึกของคุณและไปดึงเหตุการณ์สถานการณ์เอามาเสิร์ฟให้คุณอีกอันนี้คือสิ่งที่คุณต้องยอมรับนะคะดังนั้นถ้าอยากมีชีวิตมีความสุขประสบความสำเร็จจงรู้เรื่องจิตใต้สำนึกให้เรียบร้อยเสียแล้วนำไปสื่อสารกับชีวิตตัวเองให้มีความสุขในปี 66 ค่ะด้วยความรักนะคะบ๊ายบายค่ะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่สวัสดีปีใหม่นะคะ